ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของอาจารย์เขมราฐต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกแปด ลาวพัฒนาออก สองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้า ครับเลขล่างก็ออกศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เป่าวัดคูตัวพี่น้องสองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้านะครับ พี่น้องจำได้บ่ครับ เลขรัฐบาลไทยเฮาออกงวดก่อนเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาออกเลขลาวเสยพี่น้อง นะครับ ครับของอาจารย์เขมราฐงวดที่ผ่านมาก็ อาศัยเลขเลขดับเนาะพี่น้องเนาะเลขดับเพิ่น นะครับแต่เลขเพิ่นก็ วันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาอเขมราฐ เลขติดบนล่าง สามสี่ห้า สามสี่ห้าก็มาหาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เพิ่นบ่ได้จับห้าห้าให้พี่น้องบ่ได้จับเป่าให้ ครับมีแค่สองห้าสามห้านะครับ ส่วนเลขดับบนล่างพี่น้องสามสามสามสี่สี่สามเกือบเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออห้าห้าออกห้าห้า นะครับ อ่ะวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับอาศัยเบิ่งเลขดับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่สิบเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาอเขมราฐพี่น้อง โอ้รู้สึกว่าหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยสองมือแล้ว ลม <coughs> ลมมา หนาว มือกระสั่น <laughs> ครับเลขติดบนล่างพี่น้อง เลขติดบนล่าง ครับสี่ห้าหก ครับเน้นสี่กับห้า ครับส่วนเลขจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สี่หก สี่เจ็ดนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสี่นะครับ ครับสี่สุดสี่หางคือเก่าพี่น้อง วันนี้เลข เลขดับบนล่างพี่น้อง แปดแปด ครับแปดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ส่วนเลขจับคู่พี่น้อง มักชอบตัวเลขกับพิจารณามึงเอาได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเลขจับคู่ของอาจารย์เขมราฐบ่บ่เข้าจักเทื่อเด้พี่น้อง นะครับ แต่ว่าเลขดับบนล่างเนี่ยพลาดไปงวดเดียว ครับงวดที่ผ่านมากับพลาดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อพอแต้มเริ่มบ่ให้เบิ่งเออให้เบิ่งอยู่เนาะ นะครับ ลาววันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์หกแปดเขมราฐเลขติดบนล่าง สี่ห้าหกเน้นสี่กับห้าพี่น้อง สี่หกสี่เจ็ด ห้าศูนย์ห้าสี่ ดับบนล่างแปดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่พี่น้อง เอาชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์เขมราฐหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ หาจะลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม